เน้นนะครับสองตัวนะครับที่เน้น สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้มาพบกับโอสายลุยเหมือนเดิมนะครับ ในยามค่ำคืนนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวมาติดตามงวดนี้กันต่อนะครับ สำหรับงวด วันที่สองพฤษภาคมนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ และตอนนี้ก็ยามเย็นนะครับผมตอนนี้จะเป็นเวลาทุ่มหน่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่างวดนี้จะได้เลขเด่นเลขดังเลข ของโอสายลุยจะเป็นเลขอะไรนะครับทั้งสามตัวและสองตัวและจะเด่นอะไร เดี๋ยวมาติดตามชมกันเลยนะครับ ในงวดนี้ ก็หวยจะออกงวดนี้จะตรงกับวันจันทร์นะครับ หวยจะออกวันที่สองนะครับเพราะวันที่หนึ่งเป็นวันแรงงาน ก็จะกลายเป็นหวยออกวันจันทร์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันจันทร์ หวยจะออกอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามเลยครับผมว่า งวดนี้จะเด่นจะดัง ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับผม แล้วก็เลขที่จะเห็นต่อไปนี้ก็ใครเห็นแล้วก็เอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่นะครับ สักใบหนึ่งสองใบนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะมีเลขอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับผม มาครับผมนี่ครับเลขเด่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เป็นเลขเด่นโอสายลุยเองนะครับ จะเป็นของงวดวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ หวยจะออกตรงกับวันจันทร์นะครับผมวันที่หนึ่งเป็นวันแรงงาน ก็มาดูกันเลยนะครับว่าเลขเด่น เลขเด่นก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับงวดนี้จะเป็นเด่นสองนะครับนี่ นี่ครับเป็นเด่น เด่นสองงวดนี้นะครับเน้นๆส่วนเลขสามตัวนะครับก็จะเป็นสองเก้าห้านะครับแล้วก็ สองหกห้านะครับเพียงแต่ว่าหกกับเก้านะครับผม มันตีลังกากันเท่านั้นเอง ส่วนตัวหน้าตัวหลังนี้จะเหมือนกันนะครับงวดนี้ กับแค่เก้ากับหกเท่านั้น แล้วเลขเน้นนะครับสองตัวนะครับที่เน้นนะครับนี่ จะเป็นห้าหกนะครับที่วงไว้นี่ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวรองนะครับหกสอง สองเก้า ห้าเก้านะครับ อันนี้จะเป็นตัวรอง ก็นี่ครับ ก็ใครได้เลขไปแล้วก็ลองไปเสี่ยงลอตเตอรี่ดูนะครับผม ก็งวดนี้จะออกวันจันทร์มันจะเป็นเลขอะไรก็ไม่รู้นะครับ ว่างวดนี้มันจะออกตัวไหนผมก็ได้ให้แค่เป็นเพียงแนวทางนะครับ ก็ไม่รู้นะครับผมใครได้ไปก็ลองไปเสี่ยงดูนะครับ เสี่ยงลอตเตอรี่สักใบสองใบนะครับก็ใครที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไม่เน้นการพนันนะครับไม่เน้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางให้ท่านผู้ชมไปเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับผม ครับผมก็ประมาณนี้ครับผมเอาไปเสี่ยงดูนะครับงวดนี้ จัดไปครับเต็มเต็ม ครับผมก็ตัวเลขที่เห็นไปนะครับลองเอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่ทักใบสองใบนะครับเลขสวยครับงวดนี้เป็นวันจันทร์นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้าในงวดหน้านะครับว่า โอสายลุยจะให้เลขตัวไหนเด่นอะไรนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับมีกี่กดก็กดให้โอสายลุยด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามโอสายลุยด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบ๊ายบายนะครับผมขอให้ปังๆทุกคนนะครับสวัสดีครับผม